โอ้โหนี่ฉันไว้ใจแกได้จริงๆใช่ไหมเจ้าหมีที่คู่กับแกเนี่ย
ไว้ใจเนี่ยเชื่อฉันดิไปเราไปไหนก่อน tutorial ก่อนเปล่า
อันที่สองสิ tutorial ไปแล้ว
สอง
เราเล่นไปแล้วเราซ้อมไปแล้วนั่นแหละไม่ใช่ประตูเปิดไม่ได้ต้องสีแดง
นี่นะใช่ไหม สีแดงเหรอ โอเค
แก ไม่ใช่ มันต้องสีแดงปีนขึ้นไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ แกก็ฆ่าตัวตายสิ
โอ้โห มาถึงอย่างนี้เลยเหรอ
เร็วหิ้วมาโอ้ดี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 
แล้วปาไปตรงโน้น ไป นั่นแหละแกโดนปาบ้างกดสีม่วงให้ฉันหน่อย
เจ็บเนี่ยหัวโป่งไงบ้า
นั่นแหละแกต้องโดนอย่างนี้แหละ
นี่ไงนี่ไง
กดสีม่วงเดะจะเล่นวะ
เล่นกับชีวิตหน่อยดิ
สภาพแค่นี้ก็จะยากอยู่แล้วอันนี้ฉัน
เอาหิ้วหน่อยหิ้ว
ต้องให้อุ้มอีก
ไป
เจ้าบ้าเอ้ย
อุ้มไปเลย
ตัวก็หนักดู
ไอ้แพมเพิร์สให้ด้วย
แฮมเพิร์ดว่าอะไรเราไปเลยลงไปเลย
ไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
โยนอะไรตรงนี้อะฮะ
เหยียบสองเจ้าหมี
สอง
ไปแล้ว
ไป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 
เร็วเร็วเร็วเย
เร็ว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 ้
โหง่ายไปปะ
easy easy เลย easy
easy easy easy มานี่
easy
อันนี้เลย มา
แกก็ไปเหยียบของแกสิ
ฉันอุ้มเอง เอ๊ะ
เหยียบส้มเหยียบส้ม
อ๋อแกต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
แกเหยียบส้มเลยแกเหยียบส้ม
อ่ะเดี๋ยวฉันเหยียบแล้วฉันต้องเรียกแกมานะ ปึ๊บมาไปเจ้าหมีเร็ว
ไป go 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 ไป
go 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 วู้ อุ๊ย ทางออกอยู่นู่นปึ๊บ
ไอ้เร็วแกนี่สองคนนั้นอยู่นู่นเร็ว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 
go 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 เร็วเร็วมาเร็วเดี๋ยวมีพวกมาเดี๋ยวมัน
จะแซงใช่ไหม เอาคนแก่พุ่งเหลา
ไปแล้วเร็วเจ้าหมีเจ้าหมีไปเร็ว
เร็ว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 แกก็เอาแกไปด้วย
เอ้ยอุ้มฉันอุ้มฉันอุ้มฉัน
นี่ไงเนี่ยเป็นภาระฉันจริงๆเลยเนี่ยนะ มา
เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่ามันเล่นยังไงเราวิ่งเอาวิ่งเอา
อะไร ก็เนี่ยมันก็คือให้อุ้มเอามีสีแดงน้ำเงินแล้วก็เหยียบสีแดงใครสีแดงก็เหยียบสีแดงใครอุ้มไปน้ำเงินเนี่ยแล้วก็ปามันอะไรวะ
หรือเพื่อนๆ เขาดูรู้กันอยู่แล้วป่าเป้าเหรอ
เนี่ย สวยๆแม่นๆเลย
โอ้ย โอ้โห
นี่แน่เป็นไงสวยๆแม่นๆนี่ไงล่ะ
สภาพ ต้องรีบไปปะ
อุ้ยไม่ได้แล้ว
อ๋อต้องรีบกดแล้วรีบไป
เอาใหม่ ใช่แกต้องรีบขึ้นมาเข้าใจไหม
หรือว่ามันไปแค่คนอ๋อไปคนเดียวก่อนเจ้าหมี
เอาเหรอขอโทษ
ไปคนเดียวก่อนแล้วก็มีปุ่มวาร์ปอยู่ข้างบน
ปุ๊บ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 โอ้อย่างนี้นี่ปุ๊บ teleport เพื่อนฮะ
นั่นแหละแกรีบขึ้นไปเลย โอเค มาฉันอุ้มแก
อุ้มมากเลยไปเลยไปเลย
ฟึบแล้วก็โอ้โหแกไปกดให้หน่อยได้ปะ
ไปทำดิ
ขึ้นมาได้ปะฮะ
มันต้องโดนเป้าอ่ะ
เอาขึ้นมาไม่ได้เหรอแย่แล้ว เจ้าหมีแกไปง่ายกว่า
ปึ๊บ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 นั่นแหละ
นั่นแหละ แล้วก็ปลาฉันใช่ไหมปลาโดนแน่นะเจ้าหมี
โดนเนี่ยแม่นบอกไว้ก่อนเลยแหมบอกแล้วหมีปลาแม่นอยู่แล้ว
ว้าว สุดยอดว้าว
ต่อไปเนี่ย
ไม่ใช่ เอาเดี๋ยวนะ แกปลาฉันแล้ว แกปลา โอ้ย อย่า ฉันต้องหยิบแกสิ เด้ โอ้ย ไปเลย ฉันออกคนเดียวจบ
ไม่เอา
อ้าว
ไม่เอา
เริ่ม
แกไปฉันทำไมอ่ะ
ก็แก อะไรเนี่ย
ไปเล่นกันหน่อยอุ้มหมีหน่อยรอบนี้เอาดีๆแล้ว
น่าจะแซงแล้ว
แซงแล้วมันตกน้ำอยู่มันจะเริ่มใหม่
เย้ ผ่านแล้ว
ไม่ได้ยากเลยหรอก ไม่ได้ยากเลยหรอกถ้าเราไม่เรียนไม่เขียนกัน
วะมัน obby daycare แสดงว่าต้องเจอเด็กนั่นแน่เลยโอ้โห puzzle
คนลงไปคนนึง
เดี๋ยวนะ
มีคนลงไป
ฉันลงไปอ๋อโอเครู้ละแกต้องเหยียบขอสีเดี๋ยวฉันบอกสีแล้วกันสีชมพู โอเคสีเขียว เฮ้ยอย่าปล่อยมันลาวา
เขาไม่บอก
มันไม่ใช่ประตู ใช่มันจะตกลาวา
อ๋อไม่ได้แกล้งกันเนี่ย
สีชมพูเจ้าหมี
สีชมพู
ต่อไปสีม่วงเป็นลาวานะข้างล่างอ่ะ โอ้ยดีๆสิ อะไรเนี่ย
แกเดินไปผิดฉันไม่แกล้งแกหรอก
อย่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีสองฝั่งอ่ะแล้วก็ต้องกดอันนี้พร้อมกันปะ
ใช่ถูกต้องนะกดพร้อมกัน
เฮ้ยมีเวลา
ไป
เขียว
go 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 go
ฮึบโอเครอดละแล้วก็ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ teleport ให้เจ้าหมี
เร็ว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 
เรียบร้อย เจ้าหมีปาฉันไปฝั่งนู้นเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใช้สีแดงเปล่าอ่ะ
ใช้สีแดง
ฉันจะ
สีแดงนี่สีแดงมันต้องเหยียบ
เอาเหรอ
แกต้องปาฉัน
ให้ข้ามลาวา เอ้า teleport มาได้อ่ะพาฉันขึ้นไปหน่อยเอ้าเดี๋ยวนะมันมี teleport ข้างบนเออเนี่ยมันมี teleport อยู่เฮ้ยน้ำเงิน
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยอะไรล่ะ โหสบายอันเนี้ยมันง่ายมากเลย ขอยาก
อย่าให้ตก
advance ไงอุ้ย
ไม่ว่าดูมันถือกระบองมาทุบหัวนั่นน่ะ
แกไปก่อนเลย
ทีที่เป็นเบาหวานเลยเนี่ย
เขา warp เขา warp นั่นแหละ ไปแล้วตาฉันแล้วเป็นการล่อเหยื่อนะครับ เย้ เห็นวะ
ทรมานแฟนคลับดู มันทรมานสัตว์เลี้ยงนิสัยไม่ดี
เอา
ชั่ว
อะไรอ่ะนี่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ปะตัวนี้ปะ
หน้ามันแก่
อุ้ย
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มอีกแล้วหน้าเหมือนแกเลยตัวเนี้ย เอาเดี๋ยว อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เป็นคน
เฮ้ยแล้วมันไปไงอ่ะ
แกก็ห้อยแล้วแกก็เดินอ่ะห้อยอ่ะเหมือนแบบไม้แขวนอ่ะไม้แขวนอ่ะ
อ๋อ
สลิงอ่ะ
แล้วใครจะไปกดสวิตช์อ่ะ
ให้แกเดินชนไปเลยมันก็ได้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ยมีเวลาด้วยดีโอ้ easy
โอ้ทันพอดี
ไป
อีกแล้วนะอีกแล้วอีกแล้วมันลุกไม่ได้ไอ้บ้าจะไปเอาไปไปมีไม่ได้เลยเจ็บเนี่ย
แล้วมันไล่แต่แกเอาแย่แล้ว แย่แล้วแล้วฉันทำไงอ่ะกดให้หน่อยสิข้างบนน่ะ
กดไม่ได้มันต้องอุ้มแกมาด้วย
โอ้โหจะตายจะตายแย่แล้วเอ้ยเอ้ยเลือดลดอุ้ยอุ้ยจบไป ต้องอุ้มด้วยเหรอ อ่ะมันไม่มีวาร์ปข้างบนเหรอ
ไม่มี
โอ้อุ้มไปอย่างนี้เลยเหรอช่วยหน่อยนะเจ้าหมีอ๋อต่อไปฉันใช่ไหมปาเลย ฮึบโอเคฉันต้องอุ้มแกใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้มแล้วก็ปีน
นี่
เห็นไหม
อ๋อเข้าใจละ
ยาวๆเลย
ทีมเวิร์กเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไง นี่ปาก่อนพาฉันขึ้นไปหน่อย เกาะไว้เกาะไว้นั่นแหละ เยี่ยมยอด
ดูดิน่ารักเนี่ยตัวนี้
เฮ้ยผ่านแล้ว เย้โอ้ยทำไมมันชิวจังเลยทำไมฝั่งนู้นมันเงียบจังทั้งคุณยายคุณบาดิเกิดอะไรขึ้น
ไม่เงียบได้ไงอ่ะคุณยายทำฉันตาย 4-5 รอบแล้วมันโถ่เอ้ย
ได้ไงทะเลาะกันแล้วอ่ะ
ไปทีเองคู่ลูกชิ้นเลย
แล้วนี่ทำไงอ่ะ
รีบพาฉันไป ไปเลยไปเลย
ห้อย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 โดดก่อนเลยอย่างนั้น
ชิว เอ้าเล็งก่อน
มันต้องเล็ง
นี่ไปเลย เป็นไงโถ่เอ้ยขั้นเทพอ่ะตาแกละอุ้ยว้าย อะไรเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ระวังนะเจ้าผีฮึบ ฮึบ อุ้ยอันนี้ทำไงอ่ะ โหลากไปอย่างนี้เหรอ ดูเจ้าหมีลาก สุดยอดโอ้ยสีแดงยาวเลย สบายแล้วฉันสบายแล้ว เฮ้ย ฉันสบายแล้วตาเด็กเฮ้ยปลาไปฝั่งรถ เดี๋ยวมันมี teleport อยู่เจ้าหมี นั่นแหละ อ่ะแก ปึ๊บ เตอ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 
อุ้ยเห็นอะไรก้อน
ฮะไหน
ก้อนขี้เดี๋ยวดู หันขวาขวาขวา
ไหนอ่ะ
มันจะมีตัวอะไร
อุ้ยอะไรมาข้างล่างอ่ะ
ตัวอะไรมา ตัวอะไรอ่ะ
ดูดิวายหันมาข้างบนสิไม่สนใจพวกเราเลย ไม่สนใจพวกเราเลย
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแกแล้วจะต่อตอปิโด คอยดูเดี๋ยวฉันจะไปตามแกไปให้ได้เลย
อะไรเล่า
เออ ไปดีกว่า วู้ฮู้
เดี๋ยวคอยดูแกไม่เคยดูนี่เหรอนิทานกระต่ายกับเต่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะผ่านให้ได้
ไม่เคย
ไม่ต้องพูดมากแกนี่
แล้วฉันเป็นกระต่ายส่วนแกก็เป็นตุ่ย
เฮ้ยนี่เราด่านสุดท้ายแล้วเจ้าหมี
มันต้องใช้หมีเปล่า
คนคุก อันนี้ระดับ hard นะบอกก่อนยากสุด
มันจะไปเล่นได้วะฮะ แกเราแกไปเอาตัว
ไปแกนี่ไป
ไปแล้วไปแล้วฉันไม่รอแล้ว
แกไปเกี่ยวอ่ะไม่ใช่ แกต้องเกี่ยวฉัน
แกนี่มันกระโดดอ่ะเจ้าหมีเห็นปะ
มันโดดได้ด้วยเฮ้ยมันโดดได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันค่อยๆกระโดดอ่ะแต่มันจะยากอยู่นะ
มันกระโดดขึ้นไปเลยอ่ะ ระดับ hard ยากอ่ะ
แกนี่
มันยากจะครูบอดีใจเย็นๆนะ
หรือว่าต้องเกี่ยว
เฮ้ยมันน่าจะต้องเกี่ยวนะ
ไหนฉันลองนี้
ลองดูดิถ้าต่อเกี่ยว
ถ้าเกี่ยวแล้วฉันจะกระโดดยังไงอ่ะ
ไอ้ครูบอดีแกลองเกี่ยวฉันหน่อยชี้
มันโดดไม่ได้ใช่ไหมนี่ ไงแกต้องเกี่ยวฉัน
เกี่ยวไม่ได้โว้ย
เกี่ยวไม่ได้เหรอถ้าเกี่ยวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโดดไปก็ได้
โดดไปเลยยายแก
ไม่ได้เจ้าหมี
เดี๋ยวคอยดู
โอ้ยแกนี่มันเก่งแกนี่มันจะดับเราแล้วจะต่อตอปิโด
Oh my god.
ฉันจะไปแล้ว
เอา
ไอ้แกนี่มันดับเรา
เอาไปแกนี่นั่นแหละไถไปไถไป
ไปแล้ว
เอ้ยมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไถไปแกนี่ไถไป
ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆไปแล้
ค่อยนะ
ว
นั่นแหละ
โอ้ยมันตูดไปตาย
เดี๋ยวคอยดูแกไม่เคยดูนี่เหรอนิทานกระต่ายกับเต่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะผ่านให้ได้
มีพลังหมี
เอาละแกนี่ตรงนี้มีแค่เราสองคนละ
เอาละทางสะดวกฉันแล้วล่ะกูบอดีเอาเลยเอ๊ะ เริ่มไปเลยมา
มา
หวังว่าจะไม่พลาดไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วเราจะไปตรงนู้นยังไงอะ
ตายแล้วแกโอ้โหมันมีหน้าผามาเนี่ย
มันโดดไม่ถึงแกนี่
นอนไม่ถึงเหรอ
งั้นแกลองบินไปแกบินไปดู
งั้นเดี๋ยวฉันบินก่อนนะ จะเอ๋
มีกด warp ไหมมีกด warp ไหม
ฮะ กดวาร์ปเหรอไม่มีกดวาร์ปเลยคู่บอดีมันยากมากๆเลยอ่ะเอาละแกต้องใช้ฝีมือโดด
อะไรละ
กระโดดไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนเราจะค้างไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าแกรนดี้กับคูบอดี้ขึ้นไปแล้วเราก็ยากมากเลยนะครับในแบบนี้คือมันอยู่ในระดับ hard เลย
Oh my god.
มันเหยียบหัวได้ปะ
เนี่ยไม่ได้เลยนี่ครับ
มันโหดมากๆเลยนะจะต่อตอร์ปิโดถ้าแกผ่านตรงนี้ได้นะโอ้โหแกจะเจอที่แบบว่าแกผ่านไม่ได้แน่นอน
ใช่นี่
เข้าไปข้างในละบอกเลยแทบร้องอ่ะ
ไหนออกไปล็อบบี้ก่อนทุกคนมาดูตรงนี้นี่ไงมันขึ้นสีแดงระดับ hard เลยเห็นปะ
โอ้โห
สีเขียวทั้งหมดที่เราเล่นมาที่ง่ายๆคือ easy นะจะบอกให้เนี่ยเห็นปะ
นี่ระบายด้วยหมีออกหมีออก
โอ้โห
เนี่ยคนฉลาดเขาไม่เดินกันหรอกนี่
โอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับว่า
ไอ้ไร
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ทำกับ
เออเจ้าหมีแกปล่อยเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากคู่กับแกแล้ว
ห้องไหน
ไม่ไปห้องไหนทั้งนั้นเจ้าหมี โอ้ โอ้ตกน้ำอีกต่างหาก